สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้มันเหมือนเรากำลังอบรมเรื่องการประกาศเลยนะครับ เป็นซีรีส์นะ วันนี้หัวข้อเรื่องชีวิตของเราเพื่อชีวิตของพวกเจ้าครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ให้เราเห็นภาพนี้ชีวิตของเราเพื่อชีวิตของคนเหล่านั้น องค์เจ้าข้าเพื่อเราเองจะสามารถรู้ถึงความหมายที่สำคัญที่พระเจ้าใส่มาในใจของเราด้วยกัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะครับ วันนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่าน่าน่าหนักใจหน่อยนะ คุณเคยคิดไหมครับว่าชีวิตของคุณน่ะเพื่อชีวิตของคนอื่น และในขณะเดียวกันชีวิตของคนอื่นก็เพื่อชีวิตของคุณนะครับ เรามาดูพระคัมภีร์ตอนนี้ด้วยกันครับ เขาใช้คำนี้ครับว่า เพราะเรื่องนี้ เพราะเรื่องท่านนี้แหละ พอพวกเราได้ยินข่าวนี้เราก็เสียใจเสียไม่มีความกล้าหาญเหลืออยู่ในสักคนหนึ่งเลย เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเป็นพระเจ้าของฟ้าของสวรรค์เบื้องบนและโลกเบื้องล่าง บัดนี้ขอท่านสาบานให้ดิฉันในนามพระยาเวห์ว่า ในเมื่อฉันได้สำแดงความเมตตาต่อท่านแล้ว ท่านจะแสดงความเมตตาต่อครอบครัวของดิฉันด้วย และให้มีหมายสำคัญอันแน่นอนต่อกัน และขอไว้ชีวิตบิดา มารดา พี่ น้อง ชาย หญิง และทุกคนที่เป็นของวงญาตินี้ ชายนั้นจึงตอบว่าชีวิตของเราเพื่อชีวิตของพวกเจ้าถ้าพวกเจ้าไม่เปิดเผยภารกิจนี้ของเรากับใคร เราจะมีความเมตตาและซื่อสัตย์ต่อเจ้าเมื่อพระยาเวห์ประทานแผ่นดินนี้แก่เรา คุณเห็นเรื่องนี้ไหมครับว่ามันไม่ธรรมดาเลยนะ ชีวิตของสปายสองคนเนี่ยครับ เพื่อชีวิตของคนทั้งครอบครัว แต่ว่ามันเป็นการแลกที่คุ้มมากนะสำหรับเรามองเหตุการณ์นี้นะครับ สปายสองคนเนี่ยถ้าถูกจับได้ก็ชีวิตเขาคงจะถูกจับถูกทรมานหรือถูกอาจจะถูกฆ่าใช่ไหมครับ แล้วก็ราหับกำลังบอกว่าฉันได้ยินมาและฉันรู้ตอนนี้พวกเราสู้คุณไม่ได้หรอกพระเจ้าของคุณยิ่งใหญ่กว่าฉันขอเป็นพวกคุณแล้วกัน สปายสองคนนี้แทนที่จะบอกว่าโอ้โหขอบคุณมากนะที่ช่วยฉันนะใช่ไหมครับบอกว่าชีวิตของเจ้าแลกกับเราเหรอถ้าเจ้าสัตย์ซื่อถ้าเจ้าช่วยปกป้องฉันและพระเจ้านำฉันกลับมายึดที่นี่ได้นะครับฉันจะไว้ชีวิตพวกเธอ ดูเหมือนเป็นการแลกที่แบบว่าตอนนี้ราหับน่าจะถือไพ่เหนือนะ ใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าฉันจัดการถ้าฉันไม่ช่วยเธอ แต่ราหับมีความเชื่อครับและเขาได้ยินมาว่าพระเจ้าองค์นี้ยิ่งใหญ่เขาอยากรู้จักพระเจ้า ดังนั้นชีวิตของเขาอะครับทั้งครอบครัวเขาเลยครับเขายอมแลกเขาก็เสี่ยงนะใช่ไหมครับถ้ากษัตริย์เยริโคจับได้ว่าเขาซ่อนไว้ซ่อนผู้สอดแนมเขาอาจจะโดนจัดการอาจจะเป็นเขาคนเดียว ครับแต่เพื่อแลกกับทั้งครอบครัวเขาคุณดูดีๆนะเขาเป็นคนมีจิตใจที่ดีมากเลยนะ และผมเชื่อว่าพระเจ้าเองได้เตรียมคนเหล่านี้ไว้ที่จะเจอเราครับ เขาบอกว่า เขาบอกว่า ขอไว้ชีวิตข้อสิบสามครับบิดา มารดา พี่น้องครับทั้งชายทั้งหญิงด้วยและทุกคนที่เป็นญาติเขาวงญาติเขาครับ เขาไม่ได้คิดจะรอดคนเดียวนะ อันนี้พาทั้งครอบครัวมาถึงพระเจ้าเลยนะครับ บางทีพระเจ้ากำลังให้เราทำงานใหญ่นี้อยู่ครับชีวิตของเราเพื่อชีวิตของพวกเขาครับ คุณรู้ไหมว่าพระเจ้าอาจจะส่งคุณไปในที่หนึ่งที่คุณรู้สึกเอ๊ะทำไมฉันต้องไปอยู่ที่นี่ไปอยู่ในกำแพงเมืองแล้วฉันทำไมฉันถึง ฉันไม่ใช่คนดีฉันชีวิตฉันผิดพลาดมาก่อน แต่วันนี้พระเจ้ากำลัง ใช้คุณนะครับ เพื่อคนอื่นๆอีกในครอบครัวของคุณหรือจะเป็นคุณเป็นคนสอดแนมที่นำเรื่องของพระเจ้าไปถึงคนเหล่านั้น ที่ยังไม่ทันประกาศเลยมากเลยครับเขายื่นมือออกมาช่วยเหลือเราแล้วเขาอยากจะรอดทั้งครอบครัว ขอพระเจ้าช่วยเราครับชีวิตของเราเพื่อชีวิตของพวกเขาครับ ใช้ชีวิตของคุณเพื่อจะเป็นประโยชน์กับคนอื่น และเชื่อเถอะครับว่าชีวิตคนอื่นเหล่านั้นนะครับก็ได้ช่วยเหลือคุณด้วย บางทีคุณจะเห็นวันหลังภายภาคหน้าเมื่อคนเหล่านั้นเข้มแข็งเติบโตขึ้นนะครับ คุณจะรู้สึกขอบคุณพระเจ้าว่าโอ้โหพระเจ้า เขาแจ๋วกว่าเราอีกอะเขาเป็นคนที่พระเจ้าใช้แล้วก็ เป็นเพราะเราตั้งแต่เริ่มต้นในการนำเขามาถึงพระเจ้า บางทีครับเราได้รับพระพรร่วมกัน บางทีเขากำลังช่วยเราในการเซฟชีวิตของเราและเราเอง เพียงแค่เรายื่นมือออกที่จะช่วยเซฟชีวิตของเขาครับ มันเป็นเรื่องที่ผูกพันกันแล้วผมเชื่อว่าถ้าพวกคุณเล่าออกมาเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องยาวเลยนะเราคงจะทำซีรีส์ชีวิตของเราเพื่อชีวิตของพวกเจ้าได้กันเป็นอีกหลายตอนเลยครับ วันนี้ขอพระวจนะพระเจ้าตอนนี้เกิดผลเป็นจริงในชีวิตของพวกเราทุกคนครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราเชื่อว่าพระองค์ทรงเตรียมเรา พระเจ้าทรงใช้เราที่จะมีชีวิตเพื่อคนอื่น ในขณะเดียวกันพระองค์ทรงให้คนอื่นที่จะเป็นพระพรกับชีวิตของเราด้วย เหมือนอย่างการที่เราได้เป็นพระพรซึ่งกันและกันข้าพระองค์หนุนใจพี่น้องทุกคนและพี่น้องทุกคนก็หนุนใจข้าพระองค์และเราเห็นพระพรพระองค์ผ่านการที่เรามีโอกาสได้ใช้เวลาด้วยกันนี้ เราอธิษฐานขอพระพรพระองค์มาถึงเราในการประกาศเพื่อเราจะสามารถ มีชีวิตเพื่อคนอื่น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านและพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ